Let's go.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับน้องน็อตครับ
ครับผม
ก็มาพบเมาส์กับแมนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับก็พอดีติดภารกิจมากมายนะครับ
ครับ อ่า ครับ
น้องน็อตครับสิ้นปีนี้ทาง HD-HiFi มีอะไรพิเศษครับ
ก็แน่นอนครับก็ตอนนี้นะฮะเรากำลัง
ครับ
จัดงานนะครับลดกระหน่ำ สิ้นปีครับพี่แมน สินค้ารวมสินค้า demo สินค้าตัวโชว์
สินค้าตัวโชว์ demo ใช่ไหม
สินค้าตัวใหม่ค้างสต็อกด้วย
โอ้เลยครับราคาพิเศษไหม
พิเศษแน่นอนครับทุกรายการ
เราเลยนะ ทุกรายการก็ทุกท่านนะมีหลายอย่างนะครับมีลำโพงมี
ใช่ฮะ
integrate นะครับมีสาย interconnect
ครับ
โอ้ยมีหลายอย่างเลย
หูฟังเอ้ยอะไรมีเยอะมาก
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาไล่ดีกว่า
ครับผม
ไล่ดูแล้วว่ามีอะไรมั่งนะในไลน์นี้เลย
อ่า ครับผม
นะใครเพิ่งเข้ามารีบกดเข้ามาดูเลยฮะ
ใช่ฮะ
สินค้านี่ แน่นอนเลยราคาพิเศษแน่
สภาพสวยมาก
สภาพแบบ
นางฟ้า
ติ๊บเลยแล้วก็เป็นสินค้าตัวโชว์
ครับผม
ราคาพิเศษมากๆทุกท่านถ้าไงไม่เสียเวลาไปดูเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มจากด้านไหนก่อนฮะ
ครับ ครับผม
ซ้ายมือ
ซ้ายมือเลยนะโอเคครับ
อ่า โอ้โหนี่ฮะ
ตัวนี้เลยฮะครับ
ขอโทษที
ครับน้องน็อตเข้าโพเดียมเลยครับเชิญครับ
รุ่นปัจจุบันด้วย
นะครับตัวนี้เลยครับผม
ตัวนี้นะครับเนมูโซ Gen 2นะครับผม generation ใหม่ล่าสุดนะครับปกติเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 60,000 บาทนะครับพิเศษเหลือเพียง 49,900 บาทครับพี่แมน
ตัวนี้
เป็นไงฮะ
เสียงดีมาก
เสียงดีมากใช่
ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน
ลำโพง All in one นะ
ครับ ดีไซน์สวยเสียงดี
ครับผม
มูโซ่
Gen 2
Gen 2ครับตัวแรกผ่านไปตัวต่อไปเลยครับ
ครับ โอ้โหตัวนี้ฮะเป็นน้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก
น้องเปล่าน้องเปล่าน้องเล็ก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 
นะฮะตัวนี้นะครับ Muso QB Gen 2 เช่นกันนะครับผม
ครับ
ปกติเนี่ยอยู่ที่ 48,000 บาทนะครับ
เหลือเท่าไหร่ครับ
พิเศษเหลือ 36,900 บาทครับพี่แมน
900 บาทนะครับโอเคครับตัวนี้ก็ย่อมลงมานิดนึงแต่เสียงดีไม่แพ้พี่ตัวใหญ่
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับรุ่นเล็กแต่เสียงดี
ใช่ฮะ
ไม่แค่นั้นครับ
ครับผม
ต่อเลยครับ
แบรนด์ยักษ์ใหญ่เราก็มา
ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเลยตัวนี้
ครับผมจอฟ้านะครับ McIntosh RS 150 นะครับ
ครับ ครับไวเลสนะครับ
ตัวนี้นะครับ 43,900 บาทพิเศษเพียง
900 บาท
49,900 บาท
ใครมองหา McIntosh อยู่นะฮะจอฟ้าไม่ควรพลาด
ใช่ฮะก็ตัวนี้นะฮะทั้ง3รุ่นนี้นะครับเป็นแบบชิ้นเดียวจบเลย
ชิ้นเดียวจบเลยนะครับ
เล่นง่ายเล่นสะดวกนะครับ
ครับ ต่อไปลำโพงครับ
โอ้ตัวนี้ไฮไลท์เลยครับ
ไฮไลท์เลยฮะตัวนี้
Focal นะครับตัวนี้ผลิตจากฝรั่งเศสแท้ๆเลยนะฮะปกติเนี่ย
ใช่ครับผม
32,000 บาทนะครับพิเศษ 25,900 บาทใช่ฮะ
900 บาทนะครับสินค้า demo ตัวโชว์สวยๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นอกจากนี้ ข้างในนี้นะครับนี่ตัวนี้ผมถือให้
ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Haga Harmony นะครับรุ่น Azure F100 V2 นะฮะ
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง tower 3 ทาง 4 driver นะฮะ
4 driver ครับผม
ปกติเนี่ยอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับพิเศษเหลือเพียง
เหลือเท่าไหร่ครับ
41,900 บาทนะครับผม
โอ้โหราคาดีนะ
ดีมากครับลำโพงตั้งพื้น
3 ทาง4 tweeter ใช่
ใช่ฮะ
ใครได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่
ไซส์ใหญ่นะครับแน่นๆเลยนะฮะ
น็อตครับพี่ยังแอบชอบเลยตัวนี้
ใช่ฮะตัวนี้โอ้โห
นะครับ มีคู่เดียวนะครับมาเลยครับ
ครับผม กล่องอุปกรณ์ครบ
ทุกอย่างหน้ากากครบหมด
ใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ไปคู่เดียวจบเลยครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ
ต่อไปครับผม
ไม่พูดไม่ได้ครับเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับผม
current เลยนะ
แบรนด์ดังนะครับ Monitor Audio รุ่น
ครับผม
Silver 100นะครับ 7G ด้วยนะพี่แมน
รุ่นใหม่เนี่ย
เป็นรุ่นใหม่นะครับ สภาพเนี่ยเงาวับเลย
สีเป็น black gloss นะ
ใช่ black gloss นะฮะไร้ตำหนินะครับ
เหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
จาก 39,900 บาทพิเศษเอาไปเลยครับ 29,900 บาทมีคู่เดียวนะครับพี่แมน
โอ้ราคาดีนะ
นะฮะ ราคานี้นะครับมีคู่เดียวนะฮะ
เดี๋ยวนะ8 นิ้วป่ะ
8 นิ้วฮะ
โอ้ย tweeter Gold
แล้วก็ tweeter ตัวเด็ดของเขาเลยนะฮะเป็นโกนะครับผม
โอ้ใครคู่นี้นี่ใครได้ไปนี่ฟังเพลงสุดยอดนะครับ
ครับผม ใหม่กว่านี้สภาพดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับมีที่นี่ที่เดียว HD Hi-Fi ครับผม
คู่เดียวด้วย
ใช่ฮะคู่เดียวต่อไปนะครับ
ต่อไปเลยฮะโอ้ ยตัวนี้ไม่พูดไม่ได้แล้ว
ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง Limited Edition นะครับหลายๆคนฝันถึงนะครับเป็น Triangle Comet 40 Anniversary นะครับผมปกติ
ครับผม โฮมเบด Anniversary 40 ปี
ใช่ครับเป็นครบรอบ 40 ปีนะครับตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยการละเมียดละไมเลยนะฮะทั้งวัสดุอุปกรณ์พรีเมียมนะครับผม
ครับผม ครับผม ครับผม
Triangle นะฮะตัวนี้ปกติอยู่ที่
เท่าไหร่ครับ
85,000 บาทครับพิเศษ demo เหลือเพียง 54,900 บาทครับพี่แมน
โอ้โหลดมาเยอะเลยนะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวทำฝรั่งเศสด้วยป่ะ
ตัวนี้ทางฝรั่งเศสครับ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห สี <coughs> ที่เราเห็นนี่ ebony นะครับสวยมากใครได้ไปฟังเพลงสุดยอด
ครับ
ครับ
ต่อไปนะฮะเป็นรุ่นน้องนะครับรุ่นนี้นะครับขายดีมากนะฮะเป็นเรียกว่า
รุ่นน้องป่ะ ครับผม
best seller ของ HD Hi-Fi เลยก็ว่าได้นะครับ
ขายดีมากๆจริงๆนะครับ
เป็น Triangle Borea BR03 นะครับคู่นี้นะฮะโอ้โหพี่แมน
ราคาเท่าไหร่ครับราคาตั้ง
ราคาดีมากๆเลยนะครับในร้านเนี่ยเรียกว่าขายแบบเทน้ำเทท่า
เทท่าเลย
แต่ตอนนี้นะฮะ HD Hi-Fi ตัดสินใจ
ครับผม
ขายตัว demo นะฮะ
เหลือเท่าไหร่ครับ
ปกตินะครับ 23,000 บาทเหลือเพียง 13,900 บาทครับพี่แมนนะ
โอ้โหราคาเล้าๆเลยนะ
สินค้าดีสินค้าใหม่สภาพดีนะครับผม
best seller นะตัวนี้
ใช่ใช่ best seller เลยนะฮะ
ขายดีมากๆนะครับสำหรับ Borea BR03
ต่อไปนะครับเมื่อกี้เราอยู่กันฝรั่งเศสนะครับ
นี่เราไปอเมริกาป่ะ
เราบินไปอเมริกาครับพี่แมนฮะ
โอเคครับแบรนด์อะไรครับผม
ตัวนี้นะครับแบรนด์ดังขวัญใจมหาชน Polk Audio นะฮะรุ่น Reserve R200 นะฮะตัวนี้เนี่ยปกติอยู่ที่ 23,900 บาทครับพี่แมนแต่ HD Hi-Fi จัดให้ครับเอาไปเลยเหลือเพียง
เหลือเท่าไหร่ครับ
49,900 บาทครับพี่แมน
โอ้โห ราคาดีนะครับ
ใช่ฮะตัว driver เนี่ยเป็น turbine cone นะครับซึ่ง
ครับผม
ด้วยเบสของเขาเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายักษ์ใหญ่มหาชนเลยใช่ฮะ
เกินตัวเหมือนกันใช่ครับแล้วก็ tweeter Pinnacle นะครับ
เป็น Pinnacle นะครับ
รายละเอียดดีนะครับตัวนี้
ใช่
ต่อไปไม้ไผ่อะไรเนี่ย
ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเรียกว่าเป็นลำโพงแบบถูกสร้างมาเป็นลำโพงเพื่อมอนิเตอร์เลยนะครับพี่แมน
แวบ ครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงตู้ไม้ไผ่นะครับผม
ครับผม
งานละเมียดมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Vanguard SXSA Lab นะครับพี่แมน
โอเคครับผม
นะครับ ตัวนี้ปกติอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับผมแต่ตอนนี้
ลดแล้วเหลือ
HD-HiFi จัดให้อีกแล้วครับ เหลือเพียง 37,900 บาทครับพี่แมน
โอ้ ยราคาดีนะ
ใช่ครับผม
ก็รุ่นนี้นิดนึงนะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก LS 3/5 นะครับ
LS 3/5 นะฮะ
ก็มาผลิตเป็นตู้ SA Lab
ใช่ เป็นตู้ปิดนะครับผมนะฮะตัวนี้
ตู้ปิด เสียงดีนะครับตัวนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นึก
ใช่ ต่อไปก็จะเป็น อย่างเครื่องเล่นพีแมอย่างนี้เราก็มี
ครับ
นะฮะ ก็มีหลากหลายเลย
NP5 NK นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเห็นข้างล่างแวบๆอะไรเนี่ย
ครับผม โอ้โหนี่ฮะต้องขยับนิดนึงนะครับผม
นี่ฮะ ต้องขยับลำโพงใหญ่ออกหน่อยนะฮะนี่ครับ
เป็นลำโพง
อะไรครับเนี่ย
Targa Harmony นะครับผม รุ่น Platinum S40 เวอร์ชัน3 นะครับ
ครับผม
ปกติคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ 14,900 บาท แต่ตอนนี้ฮะ
เหลือเท่าไหร่ครับ
HD Hi-Fi ลดจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับ เหลือเพียง 9,900 บาทครับผม
ลำโพงไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นครับผม
โอ้โห ใครมองลำโพงฟังเพลง bookshelf นะ
ใช
ผมว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ
่ คู่นี้แพลตินัมด้วยนะครับ เป็นตระกูลสูงของ Targa เลยนะครับ ต่อไปครับพี่แมน โอ้โห มาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับ
ไม่พูดไม่ได้แล้ว
เรามาอเมริกากันต่อ
ตะกี้เราพูดรุ่นน้องไปอันนี้รุ่นพี่ป่ะ
เป็นรุ่นพี่ครับ เป็นตัวนี้
ตัวอะไรครับเนี่ย
เป็น McIntosh นะครับ
รุ่นท็อปนะ
รุ่นท็อป wireless นะครับ RS 250 นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ปกติอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับผม แต่ตอนนี้เอาไปเลยครับ
เหลือเท่าไหร่ครับ
105,900 บาทครับพี่แมน
ตัวเดียวจบนะ
อุปกรณ์ครบนะฮะสภาพนางฟ้าเลยนะครับ
สภาพกิ๊บเลย เสียงนี่เต็มเลยนะ
เสียงเต็มห้องจะวางห้องนั่งเล่นนะฮะ
ใหญ่มากใช่ ออกวิ่งรูมนะฮะ
ห้องรับแขกนะครับ
ใช่ ได้หมดเลย
ใครเข้ามาเห็นจอฟ้านี่รับรองว่า
ห้องนอนก็ได้นะ นะครับ
นะครับผม พิเศษสุดๆ
โอเคเรามาเหลือบเห็น interconnect อะไรเนี่ยฮะสายเคเบิล
อย่างอุปกรณ์สายนะครับเราก็มีมากมายจริงๆนะครับพี่แมน
interconnect เนี่ย ครับผม เริ่มเลยไหมครับเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแวบๆเนี่ยไวเบอร์ป่ะ
นะครับ เป็นแบรนด์ไวเวอร์นะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
โอ้โห มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพา 3.5 to RCA นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ย
เหลือเท่าไหร่ครับ
ก็ มีให้เลือกเยอะเลยครับ ความยาว
จากราคาเท่าไหร่ครับ
1 เมตรเนี่ยปกติอยู่ที่
ความยาว
840 บาทนะครับ ตอนนี้พิเศษอยู่ที่ 1,590 บาทครับพี่แมน
โอเค สายจากอเมริกานะครับ
ขยับไป 2 เมตรนะครับ
อ๋อมี 1เมตรมี2เมตร
มี 1 เมตร 2 เมตรนะครับ
2เมตรเท่าไหร่
ก็ราคาเท่ากันเลยฮะ 1,590 บาท
เลือกความยาวได้เลยนะ
ใช
แล้วเห่ลือมาเห็นลูน่า8ตัวดังเนี่ย
โอ้โหลูน่า8 4 เมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ย
สายซับวูเฟอร์นะ
ปกติเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
2,500 บาท ตอนนี้เอาไปเลยครับ 2,190 บาทนะครับ
ครับแล้วก็สาย interconnect หรือเปล่านี่อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็น 3.5 to
เอาเป็นเพาเหมือนกันนะอ๋อเป็น mini to mini นะ
3.5 นะฮะ mini to mini
เหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ 1,590 ครับพี่แมน
โอเคครับ
โอ้โห อะไรจะถูกขนาดนี้นะฮะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย ตัวนี้ Ultra Violet นะครับผม
สาย coaxial ป่ะ
coax นะฮะความยาว
เหลือเท่าไหร่ครับ
1 เมตรนะครับ เหลือ 1,690 บาทนะครับผม
ครับ2เมตรเท่าไหร่
2 เมตร 2,090 บาทครับ
3 เมตรนะครับ
3 เมตร 2,290 บาทนะครับผม
แล้วแต่ความยาวแล้วนะเลือกใช้ได้เลยนะ
คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ
ลูน่า8ส่งประกวดอะไรอีกเนี่ย
ตัวนี้นะฮะ เป็น RCA ตัว RCA 2 เมตรนะ ใครที่ ต้องการ RCA มีความยาวนิดนึงก็ให้เลือก 2 เมตรนะครับแต่ 1เมตรเนี่ย
1 เมตรเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 2,990 บาทครับพี่แมน
จากเท่าไหร่ครับ
จาก 3,520 บาทนะครับผม
2เมตรเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ 3,490 บาทครับ
จาก 4,080 บาทนะครับ
ลดเยอะมาก
นอกจากนี้ Ultra Violet ก็พูดไปแล้วนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น mini to mini เหมือนกัน 2 เมตร
อ๋อกี้ 2เมตรเหมือนกัน
1,890 บาท
โอเคครับ
ใครมองหาอยู่รีบเลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งกอง
แล้วมีราคาพิเศษอีกไหม
ราคาพิเศษนะครับผมเป็น Sphere
เป็นอะไรครับไม่ HDMI หรือไง
ตัวนี้เป็น HDMI นะครับ 4K นะครับ
สาย HDMI โอเค
ความยาวก็มี 1 เมตร
สามารถเชื่อม
2 เมตรนะครับผม ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,100 เท่านั้นเองนะฮะ
โอเค
แล้วก็ 2 เมตรเนี่ย 1,500 บาทเท่านั้นเอง
ก็สามารถเชื่อมจากทีวีมาเข้า integrate ได้เลยหรือไปเข้า
ใช่ ครับพี่แมน
Active ที่มี HDMI ARC นะ
ใช่เลยครับ
ก็ Viver 4K ตรงนี้
แน่นอนโอ้โห
ครับ
Sphere นี่ก็ขายดีเป็นเบอร์ต้นๆเลยแหละ
น้องๆฮะลำโพงทีวีอ่ะผมว่าเสียงเบาอ่ะเรามี soundbar พิเศษไหมฮะ
แน่นอนฮะก็
ตัวไหนครับตัวนี้เลย
ตัวนี้นะฮะ
แบรนด์นี้เลย
เรามีสินค้า demo ราคาพิเศษนะครับ
ครับผม
Bowers and Wilkins
Wilkins ครับผม รุ่นอะไรครับ
ดูตัวนี้นะครับเป็นพาโนรามา3นะครับพี่แมน
ครับรองรับ Dolby Atmos นะครับตัว่นี้
ใช มี driver อยู่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็มีด้านหน้าด้วยนะครับ
นะครับ ครับผมนี่ฮะ
โอ้โห
ราคาเหลือเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จาก 43,900 บาท พิเศษ
900 บาท
35,900 บาทนะครับผม
โอเคครับผมยอดเยี่ยมมากครับผม soundbar นะใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาด
ใช่สภาพกริบใหม่ๆ
เหลือไม่เห็นหูฟังเปล่าหูฟัง
หูฟังนะครับ แบรนด์กาโดนะครับ
เป็นไงบ้าง
งานนี้เราเอามาแบ่งปันเลยนะฮะ
ของอเมริกานะ ราคาพิเศษเลยนะ
ราคาพิเศษทุกตัว
ติดต่อได้เลยนะ
นะครับ ติดต่อได้เลยราคามาคุยหน้าร้านกันได้เลยนะครับ
ครับ
ก็สินค้าสภาพ
สภาพเหมือนมือหนึ่งเลย
นางฟ้าแกะกล่องอุปกรณ์กล่องครบนะครับ
ใช่แกะกล่องอุปกรณ์ครบนะครับกล่องครบ่
ใช
มาเห็นตัว Sonus ป่ะ
โอ้โห เห็นแบรนด์อิตาลีแล้ว
ตะกี้ Bowers Wilkins และ
ภูมิใจ
Sonus มั่งอ่ะ
ครับผมตัวนี้นะฮะเป็นลำโพง Wireless speaker กันนะฮะ Sonus Faber
Omnia
Omnia
เหลืออะไรครับ จากราคา
ตัวนี้นะ 69,900 บาทเอาไปเลยครับ
500 บาทโอ้โห
66,500 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบสัมผัสนะครับผม
เสียงดีนะตัวนี้
เสียงดีมากๆเป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม
นะครับ ผมเหลือบมาเห็น Active
นะฮะตัวต่อไปนะครับเป็นลำโพง Q Acoustic QM 20 HD นะครับเป็นลำโพง บลูทูธนะครับ Active นะครับผม สเตอริโอนะฮะมีทั้งสองข้างนะครับผมรองรับบลูทูธนะครับโอ้โหมากมายช่องต่อเขานะครับตัวนี้นะครับเอาไปเลยครับ 16,900 บาทมีสีดำสีเดียวนะครับผม ไม่ควรพลาดนะใครที่เล็งอยู่นะครับพี่แมน
ใครโต๊ะคอมนะใครอ่ยากเล่นง่ายๆชิ้นน้อยๆคิวตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่
ใช ใช่ฮะ เหมาะมาก
ราคา อยู่ในงบด้วย
สภาพนางฟ้ามากๆ
ใหม่ๆมากครับ
ครับผม
ครับแล้วมาเห็นตัวยอดฮิตอีกตัวหนึ่ง
ต่อไป เป็น Integrate All in One ยอดฮิตเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น
All in one ครับผม
Hi-Fi Rose RS 520 นะครับแบกกำลังขับเนี่ยถึง250 วัตต์ต่อ channel เลยนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้นะครับปกติอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ HD Hi-Fi จัดพิเศษให้เลยนะครับเหลือ
เหลือเท่าไหร่ครับ
149,000 บาทครับผม
ครับสินค้า demo นะสนใจติดต่อได้นะครับ
อุปกรณ์ครบกล่องสภาพใหม่กริบเลยนะฮะ
แล้วเหลือบมาเห็นข้างล่าง
ตัวนี้นะครับเป็น ลำโพง All in One นะครับผมเป็นจากค่าย อังกฤษ เป็น Cambridge Audio นะฮะตัวนี้นะครับ
นะครับ
Evo 1
ครับราคาตั้งอยู่ที่ 59,900 บาทแต่ราคา demo เหลือเพียง
50,000
55,900 บาท
ครับผม
ก็ Evo 1 Cambridge Audio นะครับโอเค
ลำโพงรอบทิศทาง
ครับกำลังมหาศาลนะครับ
ครับผม
ครับนี่ก็เป็นคร่าวๆของสินค้าตัวโชว์นะครับ
ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนไหนแล้วเพิ่มหน่อยดีกว่า
ฝากนิดนึงนะครับตอนนี้นะฮะ
ฝากหน่อยเลย
สินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับกับโปรโมชั่น Targa บวก WiiM Amp Ultra นะครับผมก็จะมีให้เลือกกันทั้ง3เซตนะครับ
ไล่ไปเลยครับ
เซตแรกนะครับเป็นWiiM Amp Ultra นะครับบวกกับ Targa TAV 807S นะครับก็ราคาปกติอยู่ที่ 28,400 บาทนะครับเรามาจัดชุดพิเศษเหลือเพียง 25,900 บาทนะครับก็ได้ครบๆไปทั้ง3ชิ้นเลยนะฮะ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นไงบ้างครับต่อไป
ตัวนี้นะครับก็
ไม่ได้มีชุดเดียวนะ
จะเป็น Targa TAV 807B นะครับก็
ครับผม
driver เนี่ยขนาด8นิ้วนะฮะตัวนี้ก็ปกติเนี่ย 32,800 พิเศษเนี่ยเหลือ 28,900 บาทครับพี่แมน
สุดท้ายแล้วครับยอดฮิต
สุดท้ายตัวนี้ยอดฮิตสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับใครที่กำลังมองหาชุดฟังเพลงแบบคุ้มๆจบๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะปกติเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น Targa Harmony TAV 506 FV2 นะครับผมเป็นลำโพงตั้งพื้น3ทาง4 driver นะครับผม
เหลืออะไรครับ
นะฮะตัวนี้เนี่ยปกติอยู่ 42,800 บาท พิเศษเอาไปเลยครับ 28,900 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วด้วยนะครับพี่แมน
ถึงว่าไงรีบเลยนะหมดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
นะฮะ ครับ
นะครับ ก็วันนี้เราคร่าวๆสินค้า demo ตัวโชว์
ครับผม
สินค้าก็ demo มีแค่ชิ้นเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีอีกพอสมควรนะ
พอสมควรแต่วันนี้ค่อนข้างเยอะเรากลัวจะเยอะไป
วันนี้ถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งก่อน
ตอนที่1เดี๋ยวไม่มีตอน2นะ
ครับ
อ่า
นิดนึงสินค้า demo เนี่ยมีรายการเดียว หมดแล้วหมดเลย
ใช่บางตัวมีน้อยมาก
ใครมาก่อน มาใช่มาใครมาก่อนเนี่ยมาจับจองได้เลยก็ทางทีมเราก็
ครับ ใช่ใช่ มีจำนวนจำกัด
จำนวนจำกัดเอางี้ดีกว่า มาเลือกเองดีกว่า
แล้วก็
ครับผม
งานนี้เนี่ยมีถึงเพียงแค่วันที่
7
27 ธันวาคมนี้
จากวันนี้ถึง27ธันวาถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
วันสุดท้ายคือ27 28ไม่ได้ละ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละ สุดท้าย27มากันเยอะเลย
ครับผม
นะครับ10โมงถึง6โมงเย็น
มาแวะคุยกับพี่แมนได้นะฮะ
มาคุยกับน้องน็อตได้แต่ก็ทีมงานทั้งหมด
ครับ
นะครับก็ติดต่อได้ก็มีเบอร์ติดต่อยังไงไหมฮะน็อตครับ
ก็ติดต่อเบอร์ผมได้เลยนะครับเบอร์ 0833176634 น็อตครับผมนะฮะ
ครับผม ก็เบอร์แมนนะ063 236 6193 นะครับแล้วก็
ครับก็สามารถติดต่อทีมงานมาได้สนใจตัวไหนนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็
เบอร์ทีมงาน ครับ ครับผม
add ไลน์นะครับแล้วก็
ก็ inbox มา
inbox มาคุยกันนะครับสนใจตัวไหน
หรือว่าบางท่านที่อยู่ในละแวกกรุงเทพปริมณฑล
ใช่ใช่
ก็มาที่ร้านก็ได้
ก็ดูให้จัดส่งให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาดู มาหาลองก็ได้ว่ายังไงยังไงให้ทีมงานยินดีบริการทุกท่าน
ใช่ใช่ ครับผม
ปีละครั้งเอง
ครับ
ผมฝากเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
ไม่ควรพลาดครับ
ใครให้รางวัลตัวเองกับปีใหม่ หรือว่าบางท่านจะซื้อให้คุณพ่อ
ครับ
หรือให้คนที่เรารักนะครับ
ครับ
ผมว่าสินค้า demo เนี่ยสภาพ นางฟ้าแบบนี้ ไม่ควรพลาดครับ
ราคาพิเศษเยอะมาก
ราคาพิเศษเยอะมากได้ไปผมว่าไม่ผิดหวังแน่แล้วก็เสียงพวกนี้มันเป็นไฮไฟอยู่แล้วเสียงค่อนข้างดีนะครับ
ครับผม ไม่ต้องห่วงครับ
แล้วก็บางคนซื้อให้รางวัลตัวเองซื้อไว้ใช้เองก็
ครับ
ไม่ผิดหวัง
ใช่ใช่
นี้เราสองคนไปก่อนเดี๋ยว part หน้าเป็นตอน2 เพราะว่าวันนี้เราไม่ทันเพราะค่อนข้างเยอะก่อน
ครับผม ใช่ใช่ ครับ
ผมกับน้องน็อตไปก่อนครับนี้ก็เย็นมากแล้วรบกวนทุกท่านแล้วดูย้อนหลังดูย้อนหลัง
ครับผม อ๋ออย่างนี้นะฮะจากที่เรารีวิวในร้านเนี่ยตอนนี้นะเราสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับในHD
เกือบลืมย้อนหลัง
Page นะครับ HD HiFi นะครับเราก็จะลงเป็นภาพสินค้านะ
อ๋อที่ราคา demo ใช่ไหม
ที่มีราคาพิเศษด้วย จะเยอะกว่าในนี้นะพี่แมน
อ๋อจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆพร้อมตัวจริง
ใช่หรือว่าเป็นเพจ HD HiFi by Not Turbo นะครับในนั้นก็จะลงไว้แล้วก็มี
ของสกลพงษ์เอี่ยมคุณไพฑูรย์
เยอะมากเยอะมากเยอะมากจริง
ก็เข้าไปไล่ดูเดี๋ยวทางทีมก็จะทยอยลงเรื่อยๆแล้วกัน
ๆใช่ฮะ
ช่วงเวลาที่เหลือนะฮะวันนี้เรามาเมาส์กับแมนก่อนเพื่อให้ทุกท่านดูก่อนเป็นเพื่อเล็งๆไว้ก่อนแล้วก็ใครสนใจก็มาติดต่อเรา
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็ดูย้อนหลังที่ไหนครับถ้าร้านนี้ไม่ทัน
ก็สามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับช่อง HD HiFi Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปในต่อไปนะฮะ
ยอดเยี่ยมมากวันนี้ต้องไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม ครับสวัสดีครับโอ้ยวันนี้ใส่แว่นหล่อเลยนะฮะ
ออกไม่ได้เพื่องานนี้โดยตรงไงสินค้าราคาพิเศษนะ
ครับครับ
ก็จัดให้ลูกค้านะครับ
ครับผม
นี่ครับสินค้าติดต่อได้เลยครับผม ไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ